ไปดูสถานการณ์ที่ว่ามีพบผู้ติดเชื้อหนึ่งคน เดินทางมาเที่ยวที่ภูเก็ตแต่ว่า พบซะก่อนนะจะเป็นใครอย่างไรรายละเอียดช่วงนี้มาตามกับคุณนวพันธ์พรายพันธ์ผู้สื่อข่าวของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณนวพันธ์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแหมข่าวนี้เมื่อเช้าก็ตกใจกันใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่า ในพื้นที่เองถามว่าตกใจไหม คือเจอนี่เป็นถือถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะจะแสดงถึงศักยภาพ
ใช่จะได้ไม่ไป จะได้ไม่ไปแพร่เชื้อต่อด้วย
ใช่ ค่ะ แสดงถึงศักยภาพมาตรการของเราว่ามีความเข้มจริงๆ ตรวจพบก็นำเข้าทำการรักษาเลย
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เองค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทางท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
เรืออากาศตรีธานีช่วงชูเมื่อสักครู่นี้เองถึงการดำเนินงานตามมาตรการต่างๆในการตรวจพบ ท่านพูดอย่างนี้เลยค่ะ นี่บอกว่าได้มีการคาดโทษสายการบินต้นทางแล้ว
อื
ว่าถ้ามีการตรวจสอบหรือว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น
ม
และมีการตรวจพบเชื้อผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา จะมีการพิจารณาว่าจะส่งกลับประเทศ หรือทางสาธารณสุขจังหวัดจะพิจารณาว่าให้ทำการรักษาในประเทศและท่องเที่ยวต่อเนี่ยก็คืออยู่ในกรณี แต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาแล้วเห็นว่าให้ส่งกลับประเทศนั้นทางสายการบินต้นทางต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายและเจรจากับนักท่องเที่ยวรายนั้นนั่นเองค่ะ ถือเป็นมาตรการเข้ม
อืม
เป็นมาตรการเข้มในการที่จะทำให้ภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์นั้นมีความเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะคือตอนนี้ผู้ติดเชื้อที่พบล่าสุดเนี่ยนะคะ เดินทางมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช่ไหมคะมาถึงเมื่อไหร่พบแล้วตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะใช่ค่ะ มา ค่ะ ตอนนี้พบเดินทางมาเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ซึ่งเดินทางมาจากต้นทางก็คือวันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ เมื่อมาถึงเนี่ยเราก็ต้องสวอปว่านับเป็นศูนย์เลยที่ท่าอากาศยานภูเก็ตใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าพักที่โรงแรมที่มีการจองชาพลัสไว้
ค่ะ
และระหว่างการตรวจหาเชื้อรอผลนั้นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง พอผลออกเป็นบวกปั๊บ ก็มีการประสานไปยังชา manager ของโรงแรมนั้นๆ เพื่อที่จะให้เจรจาแล้วก็กักตัวไว้ไม่ให้เดินทางหรือว่าไม่ให้ออกไปไหน
อืม
ก่อนที่ทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตจะส่งทีมสืบสวนโรคนะคะ แล้วก็นำตัวเข้าโรงพยาบาลในการที่ทำสัญญากันเอาไว้อะค่ะ เพื่อที่จะตรวจสอบทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็การสอบสวนโรคนี่ก็จะมีการพิจารณาดูว่า แนวโน้มการติดมายังไง แล้วการทำเอกสารทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไง ทำไมถึงมาพบเชื้อที่จังหวัดภูเก็ตได้
อืม ถึงหลุดมาได้
ใช่ค่ะ
แล้วคณะค่ะอาเชิญค่ะ
ก็เลยตอนนี้ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทางท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะ ได้พูดคุยกันเสร็จสิ้นแล้วก็บอกว่าคงจะต้องพูดคุยปรึกษาแนวทางกับทางจังหวัดทางสาธารณสุขเป็นวันต่อวันแล้วก็ทางท่านผู้ว่าเองก็ยืนยันว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะประเมินสถานการณ์ซึ่งไม่สามารถตอบได้ว่าในโอกาสข้างหน้าเราจะมีมาตรการอย่างไรจะฟันธงว่าต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แต่เราจะประเมินสถานการณ์และพิจารณาดำเนินการในรูปแบบต่างๆวันต่อวันในส่วนของกรณีนี้เนี่ยพบถือว่าโชคดี เราก็ส่งตัวเข้าไปรักษาใช่ไหมคะแต่เคสต่อไปถ้าเที่ยวบินหนึ่งไม่เพียงแค่หนึ่งคนล่ะจะทำกันยังไง
ใช่ อืม อืม
ทางท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตเองก็ยืนยันเลยว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเราดูแล้วว่าแนวโน้มเกิดความเสียหายกับทางจังหวัดกับทางประเทศเราก็จะส่งตัวกลับแต่ณตอนนี้ต้องสืบสวนโรคว่า ติดอย่างไรมาติดยาแล้วมาตรวจพบยังไงในเมื่อต้นทางก่อนคุณจะเดินทางออกจากประเทศต้นทางเนี่ย
ใช่ต้องทำเอกสารต้องมีใบตรวจเนาะ
ใช่ต้องต้องตรวจแล้วหนึ่งครั้งก่อนขึ้นเครื่องด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ทำไมถึงไม่ตรวจตรวจค่อยพบเชื้อซึ่งเป็นเป็นเป็นบทเรียนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างให้กับ งานด้านอื่นๆหรือว่าจังหวัดอื่นที่จะเปิดต่อๆไปด้วยถือเป็นเคสตัวอย่างที่ดีมากเพียงแค่ห้าวันหกวัน
อืม
เราก็เจอเคสกรณีแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่เราเฝ้าดูอยู่ว่ามีหรือไม่มีกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่เมื่อมีแล้วปฏิบัติการต่างๆเนี่ยถือว่ารัดกุมและดำเนินการตามกระบวนการมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกับเคสอื่นๆแล้วก็กรุ๊ปที่มาด้วยประมาณ
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ คนตอนนี้ก็เจรจาให้กักตัวอยู่ที่
โอ้โฮ
เอ แอล คิว นะคะรวมไปถึงผู้ประกอบการหรือพนักงานที่ต้องสัมผัสเสี่ยงสูงนี่อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หกเจ็ด คนก็ต้องเข้ากักตัวแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจหาเชื้อเหมือนกันค่ะ
ทีนี้คณะ สิบสามถึงสิบสี่ คนเนี่ย ก็จะต้องตรวจหาเชื้อด้วยใช่ไหมคะ ผลออกมาหรือยังคะ
ถูกต้องค่ะ ยังเลยค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพื่อที่จะดูว่าทั้ง
อืม
สิบสาม สิบสี่ คนเนี่ย มีไหมมีมีพบเชื้ออีกหรือไม่อะค่ะ
เอ๊ะ คณะนี่คือ คือหมายถึงว่าเขามาในกลุ่มเดียวกัน ครอบครัวเดียวกัน
มากรุ๊ปเดียวกันใช่ใช่ค่ะมากรุ๊ปเดียวกัน
แล้วทีนี้คนอื่นที่อยู่ คนอื่นที่อยู่บนเครื่องบินที่มาในไฟล์นี้อะคะ
คือกรุ๊ปเมื่อวานเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอ ขอเช็คสายคุณนวพันธ์อีกสักทีนะคะ สัญญาณ สัญญาณไม่ ไม่ดีนะ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายคุณนวพันธ์อีกสักรอบหนึ่งนะคะ แหมกำลังคุยค้างกันอยู่เลยว่า แล้วดิฉันก็อยากจะทราบว่าแล้วคณะ คณะโอเค คณะก็จะต้อง เอ่อ กักตัวรอผล แต่ทีนี้คนอื่นๆบนเครื่องเนี่ย จะต้อง จะต้องติดร่างแหกันด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าจะต้องกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยก็เรียกว่าเท่าจำนวนวันที่มาภูเก็ตเลย พอ พอดีเด๊ะๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังที่เขาบอกว่าให้อยู่ในภูเก็ต สิบสี่ วันเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ก็อันนี้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายคุณนวพันธ์อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เห็นว่านักท่องเที่ยว
ติดต่อ
เอามาแล้วนะคะ คุณนวพันธ์เชิญค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ถามว่า
ค่ะ
แล้ว แล้ว บนไฟเนี่ย อย่างที่บอกว่า มีจะต้องมากักตัวอะไรด้วยไหมคะไฟที่มาด้วยกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็จังหวัดสรุปมาก็คือประมาณ สิบสาม สิบสี่ คนคาดว่าน่าจะรวมทั้งไฟแล้วก็ในกลุ่มนี้แล้วค่ะ
อ๋อไฟคนน้อยเนาะแล้วเขาเข้าใจไหมอะเขาเขามี
ค่ะ
มีปัญหาหรืออาจจะ อยากจะออกมาหรืออะไรยังไงไหมคะเพราะว่าคือถ้ามาถึงแล้วสิบสี่วันเนี่ยเนาะมันก็ตามตามเวลากำหนดที่เขาต้องมาอยู่ภูเก็ตเลยแต่กลายเป็นอยู่ในการกักตัวซะแทนอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือเคสอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็คือเป็นเคสกรณีตัวอย่างที่ทางจังหวัดแล้วก็หน่วยงานทุกทุกหน่วยงานที่ต้องบูรณาการร่วมกันเพื่อจะหาแนวทางดูว่าในการเจรจาแล้วนักท่องเที่ยวเขามีความรู้สึกยังไงเราจะประเมินเคสนี้เป็นเคสแรกที่จะ หาแนวทางแก้ปัญหาต่อไปค่ะว่าเราจะมีทางออกอย่างไรนะคะอย่างที่ท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะเรืออากาศตรีธานีช่วงชูกล่าวแล้วว่าถ้าเกิดประเมินแล้ว
อืม
ต้องส่งตัวกลับอย่างประเทศต้นต้นทางเนี่ย สายการบินต้องเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเพราะว่าท่านก็เลยบอกว่าตอนนี้คาดโทษสายการบินอาหรับเอมิเรตส์ไว้แล้วค่ะว่า ต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้อีกคุณจะต้องรับผิดชอบแนวไหนแนวไหนซึ่งถือว่าตอนนี้เรากำลังหาแนวทางสรุปว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงค่ะ
คือก็พูดยากเนาะเพราะว่าสายการบินเขาก็ดูเอกสาร จากที่ทางผู้เดินทางมามอบให้นะว่าเอาไม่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 ติดแต่ไม่
ใช่ค่ะ ใช่
คือดิฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องถึงขั้นว่าก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยสายการบินจะต้องทำการตรวจอีกหรือเปล่าอันนี้
ก่อนขึ้นเครื่องนี่โดยโดยปกติแล้วตามหลักเกณฑ์ก่อนขึ้นเครื่องที่จะมาประเทศไทยมายังจังหวัดภูเก็ตนี้ต้องตรวจก่อนแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็มีผลตรวจออกมาแล้วว่าเป็นลบนะคะแล้วก็เดินทางกลับมาแต่แต่ก็ธรรมดาค่ะ
อืม ใช่ใช่ คือคือคือตรงนั้นอืมค่ะตรงตรงนั้นต้องมี
เพราะว่าเชื้อตอนนี้มันไม่ได้เปิดเผยมา
ใช
ภายในวันเดียวหรือสองวันใช่ไหมคะก็เลยตอนนี้กลายเป็นว่างานหน้างานทุกทุกด้านเนี่ยเราต้องประเมินวันต่อวันอย่างทุกท่านผู้ว่าเองก็ยืนยันว่า
่ ค่ะ
เราไม่ได้ยอมรับว่าเรามีความเข้มแข็งร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องประเมินวันต่อวันและประเมินประเมินเป็นเคสต่อเคสด้วยก็พยายามถามท่านผู้ว่าว่าอย่างมาตรการต่างๆที่เราออกมาเนี่ย
อืม ก็เป็นแซนด์บ็อกซ์นะ อ๋อค่ะ
เราจะดำเนินการเหมือนมีคนทำผิดอะไรอย่างเงี้ยเราจะดำเนินการยังไงมีบทลงโทษยังไงท่านบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากใช้กฎหมายบังคับใช้เป็นอันดับต้นๆเพราะมันดูเหมือนแข็งกระด้างเกินไปเราพยายามเจรจารณรงค์พูดคุยกับเขาก่อนไหม
อืม ค่ะ
ถ้าดูแล้วว่ามันสิ้นมันมันมันหนักจริงๆเราก็จะใช้กฎหมายนี้แหละค่ะเป็นตัวบังคับใช้เป็นบทลงโทษที่หนักที่สุดแต่ตอนนี้ก็บอกไม่ได้ว่าไอ้หนักที่สุดนั้นจะอยู่ในระดับไหนเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสักประมาณเท่าไหร่ล่ะคะที่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงล่าสุดเนี่ยค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม คนนี้สรุปยอดสะสมหกวันตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงหกกรกฎาคมนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตรวจไปแล้วสองครั้งนี่ก็คือสิบเก้าคนค่ะยังไม่พบ
อ๋อไม่พบเลย
แต่ว่าในส่วนของใช่ค่ะในส่วนของ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ก็พบหนึ่งคนเป็นชายชาวอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวานนี้เองค่ะ
อืมค่ะแล้วบรรยากาศที่ภูเก็ตเป็นยังไงคะสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันแล้วนะคะ
ภายในช่วงนี้นะคะต้องต้องยอมรับว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านเองเขาเขายินเขายินดีเขามีรอยยิ้มไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมรถตู้รถโดยสารหรือว่าแม้แต่แม่ค้าริมหาดเดินหาบเร่เขามีรอยยิ้มนะคะเพราะว่าภูเก็ตสีสันก็คือนักท่องเที่ยว
ค่ะ อืม ใช่ป่าตองก็คึกคักมาเลยนะเรียกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาทีเดียวเลย
เพราะเพราะ ใช่ ใช่ใช่นั่นคือการสร้างรอยยิ้มคือการ
ค่ะ
นำแสงสว่างมาให้กับพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแต่การดำเนินการทั้งหมดเนี่ยทางท่านผู้ว่าอย่างท่านนายกกล่าวว่าทุกอย่างมันอยู่บนความเสี่ยง และเราดำเนินการด้วยความระมัดระวังแต่มันเป็นมันเป็นความเสี่ยงที่มีความสุขอะค่ะคนในพื้นที่เขายอมรับว่ามันเป็นความเสี่ยงที่เขาเริ่มที่จะมีความสุข
<laughs> เสี่ยงที่มีความสุขอืมค่ะ
แต่แต่ในในในช่วงสามเดือนหรือวันต่อวันเนี้ยเขายังไม่ได้ไม่ได้บอกว่า เห็นแล้วว่าเขาได้จริงๆ แต่เขาคาดว่าในช่วงไฮซีซั่น ที่กำลังจะถึงเนี่ยจะสามารถคืนชีวิตให้เขาได้นี่คือความหวังและความอยู่รอดของคนภูเก็ตกับนักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะเอาใจช่วยนะคะคุณนวพันธ์แล้วก็ส่งแรงใจไปที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนวพันธ์ไพรพันธ์นะคะผู้สื่อข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย